สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อเหรียญร8นะครับ เหรียญร8 25 สตางค์ ราคาเหรียญละ 120,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีก็ค่อย ส่งรูปมาทางไลน์นะครับ โดย ID ไลน์จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญด้านหน้านะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ จะเขียนอนันทมหิดลนะครับ ตรงนี้ครับฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาเขียนรัชกาลที่ 8 นะครับ และนี่คือ ในหลวงรัชกาลที่ 8 นะครับ ด้านข้างขอบนี้ครับ จะเป็น จุดไข่ปลาเล็กๆนะครับ อ้อม บริเวณขอบเหรียญนะครับ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นเฟืองขีด เล็กๆแบบนี้นะครับ ทั่วขอบเหรียญครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นพญาครุฑนะครับ พญาครุฑ เสียนกลับครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้ หายากมากเลยนะครับ นี่ครับด้านบน เขียนรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย 25 ครับ 25 ต้องเป็น ตัวไทยนะครับ 25 สตางค์ จุดนะครับ พ.ศ. 2489 นะครับ พ.ศ. 2489 ส่วนขอบ จะเป็น จุดไข่ปลาเล็กๆ ทั่วขอบเหรียญนะครับ บริเวณวงกลม เป็นเสียนกลับนะครับ และเป็นเนื้อดีบุกนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินหรือ อะไรนะครับ เป็นเนื้อดีบุกครับ เหรียญละ 120,000 บาทนะครับ หรือจะสมัครสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกแล้วก็แอดไลน์ส่งรูปมา สอบถามได้นะครับ โดย ID ไลน์อยู่ท้ายคลิปนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ สนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับ ท้ายคลิปครับ